มาครับเดี๋ยวเรามาหาหน่อไม้กันครับนี่ครับต้นหน่อไม้
ข้ามไปทางนู้นยังไงดอก อาปัง ข้ามไปทางนู้นยังไง
เดี๋ยวเนี่ยไปทางนี้ไปได้เนี่ยออกไปนี่เลย
อ๋อ
ข้างๆเนี่ยนี่ครับมาครับ
แต่ไปทางนี้
เออ
ไปนู่น
นี่ครับหน่อไม้ครับมาดูนี่ตรงนี้
นี่
นี่ครับ
มันโดเลย เลือดเลย
นี่ครับโอ้มันเล็กเกินเอาใหญ่ๆมาครับตามมาครับตามมา
เล็กน้อย นี่
นี่เป็นการหาหน่อไม้ครับ ดูครับคนหาครับ
นี่
เห็นไหมครับ ถ้าดวงดีก็เจอเห็ดละโงกครับตอนนี้เห็ดละโงกกำลังขึ้นแต่มันขึ้นยังไม่เยอะครับมันขึ้นเป็นบางจุดบางจุด กำลังเป็นไข่ๆครับ มาครับ
เนี่ยคริส ตรงนี้นี่ ดูเองเหรอ นี่แหละ
ก่อน
น้องไม้นี่
นี่ครับหน่อไม้
ไทยให้ปังหนู
ไอ้
นี่
นิด
เตรียม
นี่ครับ ไอ้นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หน่อไม้นี่ครับ ใส่ลงปุ๋ย นะครับ เยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่เป็นวิถีชีวิต
อันนี้คืออะไร
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ หาเห็ด ช่วงก่อนหน้านี้ก็หาดอกเจียวผมได้หาดอกเจียวไปแล้วครับชุดหนึ่งแล้วมาคราวนี้มากลับบ้านมาเข้าพรรษาเพราะว่า
ลุงมีคนโทรมา ลุงมีคนโทรมา ลุงมีคนโทรมา
มาทำบุญเข้าพรรษาแห่เทียนเมื่อวานครับวันนี้ก็เลยพากันมา หาหน่อไม้ขึ้นไปกรุงเทพนะ ไปครับมาครับ โคกลงเลยเหรอ โคกข้ามเลยแม่มันข้ามเลย ครับ โอ้ไปทางหน้านู่น เอาได้ข้ามตรงไหนวะเมื่อกี้ มาเองอ่ะ มาครับ ตามมาครับตามมา บรรยากาศดีมากเลยครับการเดินป่าเดินเขามัน ได้บรรยากาศดีมากเลยครับเดี๋ยวเรา มีความสุขมากครับในการเดินป่าเดินหาของป่า
มีความสุขแต่ดูหนูสิ เว้ย
ข้ามได้ไหม โอเค รอยเขาตัดไปแล้วนะเนี่ย
แป้ง
ฮะ
กระโมมอดเลย
เออ
ดูรอยมัน
โอ้โหรอยเนี่ย เป็นรอยที่เราตัดครับนี่เป็นต้นหน่อไม้ครับหน่อไม้ตัวนี้มันจะออกหวานๆ มันออกหวานครับเวลาต้มกินแล้วมันอร่อยอร่อยกว่าหน่อไม้ป่าไผ่ที่ว่ามันมีหนาม แต่ต้นนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรครับหน่อไม้เพกหรืออะไรเนี่ยรอยเขาตัด ไปใหม่ๆ หน่อไม้นี่มันจะหวานครับกรอบหน่อไม้นี่มันกรอบอร่อย มาครับ เดี๋ยวหาทางข้ามก่อน นั่นไงหักเลย
กระโมเทียบนั่น
อ่ะโอเคมา
ตัวสิ ไอ้นุ่ยลาด
ต้องก้มหน่อยครับ ก้มหน่อย ก้มหน่อย อ่ะ เขาน่าจะหาคนแล้วครับเนี่ย รอยเขาหักไปเต็มเลย มาครับ นั่นไงเห็ดหมาก อ่ะ เห็ดหมากแดงๆกินได้แต่มันไม่อร่อย มันเป็นคลองครับตัวเนี้ยเป็นคลองดังน้ำไหลเป็นธรรมชาติเวลาฝนตกมันจะเลาะเซาะเป็นคลองเนี่ยเป็นธรรมชาติ นี่เราก็ได้ออกมาจากป่าไผ่แล้วครับมันเป็นที่โล่งแล้ว เดินสบายหน่อยครับเมื่อกี้ต้องก้มเดินครับ อ้าวเลี้ยวข้ามตรงไหน
นี่ไงไม้ไม่เห็นไม้เหรอ
ไหน
เนี่ย
ครับตามครับ
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
นี่มาอยู่ตรงนี้
เอาแล้วใครหักว่าใหม่ๆเลยตรงเนี้ย ไหน
เนี่ยไม้ ที่มันล้มอ่ะเห็นไหมไม้ตายอ่ะครับ
รอยเขาหักแล้ว หาทางข้ามไม่เจอครับตรงนี้ ไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไม้
ไปมาฝั่งนี้เลย ตอนนี้หาทางเข้าโค้งไม่เจอทางข้ามไปฝั่งนู้นหาไม่เจอ
นู่นไง
มันข้ามยากเลยไปนู่นเลยข้ามนู่นเลย คนเขามาหาหน่อไม้เยอะมากเลยตรงเนี้ยมีแต่รอยที่เขาตัดเอาไปแล้วครับ นี่ครับข้ามอย่างนี้ ออกมาทางโล่งนะครับตรงนี้โล่งมาฝั่งนี้ครับ ตามมาครับ ตบไปก่อนก็ได้ตบก่อน นี่ครับเจอแล้ว หน่อไม้ นี่ครับหน่อไม้เนี่ยอร่อยมากครับจะกรอบ ออกมา นอกครับ นี่เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดเมาเปล่า มาครับ หาที่โล่งครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศ อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีครับนานๆได้มาใช้ชีวิตอยู่กับในป่าแบบนี้ครับ เพราะว่าวันอังคารก็ต้องขึ้นกรุงเทพแล้วต้องเอาหน่อไม้ไปกินกรุงเทพมาครับ ตบไปก่อน จะสัมภาษณ์ตอนไหน